คน โอเค คุณแม่กินข้าว จะ มาพูดเรื่องอะไร โอเค มันคือแปลกๆ มันคือไม่เผ็ด ตลก จะกินเผ็ดแต่ไม่เผ็ด ฉันว่ามันเปรี้ยวแต่มันไม่หวาน ฉันไม่หวานเดี๋ยวแป๊บนึงคือได้ยินมาเนาะ ว่าเรื่องสังคมเนี่ยฝรั่งตลกว่าจะเป็นยังไง อันนี้ใส่ชุดเดิมอีกแล้ว no bra โอเค ก็คือว่ายังไม่ได้อาบน้ำตลก <coughs> ได้ยินมาเกี่ยวกับความเชื่อที่เข้าใจผิดๆกับสังคมเมียฝรั่งโอเคถามว่า ถามว่าตัวฉันเนี่ยมีเพื่อนไหม ในประเทศอังกฤษนี่ก็มีเพื่อนไทยเคยมีโอเค แต่ก็ ธรรมดาเขาเป็นรุ่นพี่อะไรเงี้ยไม่ค่อยโอเวอร์เท่าไหร่แบบ คือว่าเขารู้จักกับทางสามีเนาะเป็นแบบ แฟนเขาเป็นแบบไปเจอกันแล้วที่นี่ไปรู้จักกันไปเจอกันนะ ก็มีคนไทยบ้างเคยคบแต่ก่อน เออ แต่ว่า เออ สังคมรังแกไหมอะไรงี้คือฉันก็ไม่ค่อยได้คบใครแต่ก่อน มีอยู่ เขาก็ดีอยู่คนไทยน่ะ แต่ว่า คือยังไงล่ะ พอตอนนั้นแยกกับผัวอยู่ไงท่านี่ก็เลยแบบ ไม่ได้ติดต่อกับใครเลย เออ แบบตอนนั้นจะหย่ากับผัวใช่ไหมจะเลิกกับผัวที่กลับไปเมืองไทยแล้วอะรอบหนึ่งที่มีลูกอะท้องไปเมืองไทยไปละ จะเลิกกับผัวก็เลยไม่ได้ติดต่อใครเลย แล้วก็ประมาณหลายปีที่จะได้มานี่เนาะรู้สึกใจสั่นไปเลยวะ อืม ที่นี่เคยมีเพื่อนไทยถามว่าเขาใช่ เขาคุยแข่งกันไหมเขาอวดรวยแข่งกันไหม ก็มีบางคนที่เขาจะรู้ อวดนั่นอวดนี่เองก็ฟังเขาไป มันอยู่กับตัวเรา เคยมีคนพูดฟังแบบ มีบ้านมีรวยอวดรวยอะไรเงี้ยมีบ้านมีรถก็เก๊ก็ให้เองเขาก็เบื่อฟังแล้วก็ฟังเขาไป แต่ส่วนมากฉันก็ไม่ค่อยแบบรู้จักใครเท่าไหร่ไง ก็คือ ไปนั่งไปที่ตัวคนเดียว อืมมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา กับเพื่อนไทย แต่จะไปพูดว่าสังคมคนไทยรังแกไหมกับเมืองนอก ไม่น่ามีนะ ไม่น่าเกิดขึ้นกับใครเรื่องนี้ถูกไหม อืม เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่า คือสังคมเมืองนอกนี่อยู่ใครอยู่มันเนาะไม่ได้แบบเกี่ยวกันอยู่แล้ว ครอบครัวใครครอบครัวมันอืม คืออยู่ใครอยู่มันว่านเถอะ อืม จะว่าสังคมรังแกคนไทยบูลลี่ไม่น่าไม่น่าใช่ ก็มีบ้างแต่ก็ที่ฉันไม่ค่อยเจอใครแบบ คนไทยบูลลี่อะไรนั่นไม่มี ไม่รู้นะ ส่วนมากจะเป็นชาติอื่นมากกว่า อืม จะเป็นพวกแขกพวกอะไรเงี้ยมาทำอืม แต่เขาคงใจก็ดีเขาก็ดีอยู่อะ ฉันก็รู้จักแบบ ป้าปลายบ้างบางคนนะ แต่ก็คุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราเป็นคนที่แบบเราไม่ได้ไปคุยแข่งกับเขานะมันก็ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดบางคนเขาแบบไปคุยแข่งกันว่าฉันมีฉันรวยอะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาถูกไหมอืม ที่นี่มันก็จะมีปัญหาตามมานะกระทบไปถึงอันนั้นอันนี้ลูกครอบครัวลูกเต้าทุกสิ่งทุกอย่างไหมนะ แต่เนี่ย กระเป๋าแบรนด์เนมถามว่าใช่ไหม ไม่เห็นมี